สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอหน้าค่าตากันอีกแล้วนะครับ ผมหลังจากที่ไม่ได้เจอกันไปประมาณ 2-3 เดือนนะครับ วันนี้นะครับตั้งใจที่จะมารีวิวผลงานนักเรียนนะครับ ให้ดูกันอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ขายดีมากๆด้วยนะครับ ติดหน้า Popular ในหลาย keyword ของหมวดลายผ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลงานของคุณบีนะครับจะติดภาพขายดีในหน้า Popular ในหมวดไหนบ้าง แถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ ถือเป็นของขวัญปีใหม่ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดตัวแอปของ Shutterstock ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามา search กันนะครับผมอีกหนึ่ง keyword สำคัญของงานลายผ้านะครับ มา search กันเลยนะครับ มาที่หน้า search นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่ง keyword นะครับที่ขายดีในหมวดลายผ้านั่นก็คือคำว่า ikat นะครับ ikat หรือ icat ก็ได้นะครับ I K A T นะครับ เดี๋ยว search กันลงไปได้เลยครับผม I K A T นะครับ ikat นะครับจะเป็นตัว ikat pattern ก็ได้หรือเป็นตัว ikat ธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็ search ลงไปได้เลยนะครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะครับ งานตัว ikat นี้นะครับจะเป็นลักษณะงานเลียนแบบการทอผ้า การทอผ้าไหมแบบที่เห็นเส้นด้ายโผล่ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นงานก็จะมีลักษณะของการเป็นเส้นๆริ้วๆสลับกันนะครับ สลับกับลายที่เป็นลายปกติ ปกติแล้วเวลาเราออกแบบเนี่ยเราจะใช้พวกเครื่องมือสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมในการสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับ บางทีเนี่ยงานพวกนั้นจะเป็นแนวที่เป็นแบบ geometric เกินไปก็คือเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเกินไปนะครับ ไม่มีความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่มเส้นเส้นริ้วๆมันก็คือการเลียนแบบธรรมชาติการทอผ้าจริงๆ ด้ายเนี่ยมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับตามธรรมชาตินะครับ จึงมาเป็นงานในสไตล์นี้นะครับ เรียกว่า ikat นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูอันดับแรกเนี่ยจะเป็นของศิลปินต่างประเทศนะครับ มาดูงานอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 4 ไล่ลงมาเนี่ยนะครับ ทุกคนครับ เยอะมากๆงานในหมวดนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นผลงานนักเรียนนะครับ ให้ 80-90% ในหมวดนี้เลยนะครับ ในหมวด ikat ที่ขายดีสำหรับงานสไตล์นี้นะครับ เป็นผลงานนักเรียนที่มาเรียนด้วยกันกับผมนะครับ ในคอร์สเรียนออกแบบลายผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วย Illustrator นะครับ ตัว Affinity หรือว่าจะเป็นตัว Procreate นั่นเองครับ มาดูจำนวนภาพกันนะ จำนวนภาพนะครับ ในนี้เนี่ยเขียนไว้มากถึง 672,517 ภาพด้วยกัน คุณเห็นจำนวนภาพไหมครับ เมื่อเทียบกับหมวดอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่านะครับ อย่างหมวดอื่นเนี่ยโอ้โหล่อไป3 ล้าน ล่อไปแบบ6 ล้าน 10 ล้านอย่างเงี้ยนะครับ 10 ล้านใบภาพ 10 ล้านใบ คุณคิดดูนะว่าการต่อสู้แข่งขันเนี่ยมันจะเยอะมากขนาดไหน แต่สำหรับตัวนี้นะครับ คือผมประเมินแล้วว่าเรามีโอกาสเอาชนะ คู่แข่งนะครับด้วยจำนวนภาพที่ยังไม่ถึง1ล้านใบเราจึงมีโอกาสที่จะชนะมีโอกาสที่จะขายดีนั่นเองครับนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมถึงมาเลือกตลาดลายผ้าแล้วไม่ไปทำงานอย่างอื่นที่มันยากกว่านี้นั่นก็เพราะว่างานลายผ้าทำง่ายแล้วก็ขายได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ขายดีลำดับที่2นะครับลำดับที่2เนี่ยเป็นของคุณบีนะครับผมคุณบีก็เป็นนักเรียนที่มาเรียนด้วยกันนี่แหละครับ portfolio ที่ชื่อว่า Nature Design นะครับ Nature Design เนี่ยนะครับหรือคุณบีพูดง่ายๆนะครับพอร์ตของคุณบีเนี่ยนะครับเป็นนักเรียนที่มาเรียนด้วยกันตั้งแต่ต้นปีนะเป็นคนที่มาเรียนพร้อมกันกับคุณสุริยาที่เคยรีวิวไปแล้วรอบที่แล้วนะครับผมแล้วก็ที่น่าแปลกใจก็คือว่าขออนุญาตกลับไปก่อนนะภาพลำดับที่3คลิกเข้ามาดูภาพลำดับที่3กันก่อนนะครับที่ขายดีลำดับที่3เป็นภาพของคุณสุริยานั่นเองนะครับผมซึ่ง น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับทั้งสองคนนี้เรียนคลาสเดียวกันเลยนะครับเรียนคลาสเทคนิคแล้วก็กลยุทธ์การขายมาก่อนนะครับแล้วก็มาเรียนออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นงานออกแบบลายผ้าด้วย Illustrator นะครับทั้งสองคนก็ขายดีมากในนี้เนี่ยนะครับงานส่วนใหญ่บอกเลยเป็นผลงานของนักเรียนที่มาเรียนด้วยกันทั้งนั้นเลยครับ นะครับเข้าไปดูได้เลยจิ้มได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นผลงานของนักเรียนอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมคนอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู portfolio ของคุณบีกันนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับในหน้านี้นะครับขายดีอันดับที่2นะครับในหมวดลายผ้า keyword iCut นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับ Nature Design เดี๋ยวเข้าไปดูที่หน้า portfolio ของคุณบีกันจะเห็นว่างานของคุณบีนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนครับลายผ้าโดดเด่นสวยงามหลากหลายนะครับแล้วก็มีความ เป็นผู้หญิงนะผมว่า ไม่แข็งจนเกินไปนะครับดูเป็นแบบ ดูสีสวยสีนวลนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยเห็นไหมครับผม ตัวนี้สวยเลยนะครับผมว่างานดีทีเดียวนะครับผมเหมือนลายผ้าไหมเลยนะครับสีเหลืองนะครับตัดกับขาวม่วงคู่สีก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับทุกคนครับบางคนถ้ายังจับ เลือกสีไม่เป็นเนี่ยแนะนำให้ทำงานแบบ two tone ก่อนก็ได้งาน two tone คืองานอะไร two ก็คือ2โทนก็คือโทนสีใช้แค่2สีหรือ3สีไปก่อนก็ได้เนื่องจากเรายังไม่แม่นถูกไหมก็แนะนำให้ทำขาวดำไปก่อนหรือสีกรมท่ากับสีขาวหรืออาจจะเป็นคู่สีสำคัญอย่างเช่น ตัวนี้ม่วงเหลืองนะครับหรือจะเป็นชมพูฟ้าคือลองทำแค่ 2-3 สีไปก่อนอย่าเพิ่งไปลง detail เยอะนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณบีเนี่ยนะครับ มาเรียนคลาสเรียนครั้งแรกที่เราเจอกันก็คือในคลาสเรียนเทคนิคแล้วก็กลยุทธ์การขายซึ่งมาเรียนพร้อมกันกับคุณสุริยานะครับผมเรียนคลาสเดียวกันเลยนะครับสมัยที่มันยังเรียนในคลาสได้นะทุกคนหลังจากนั้นพอผมเปิดคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นงานเกี่ยวกับลายผ้านะครับทั้งสองท่านนะทั้งคุณบีและคุณสุริยาก็เลยมาลงเรียนนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะผลิตลายผ้าเนี่ยส่งขายโทนสีเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาติสูงก็คือไม่แป๊ดจนเกินไปเห็นไหมครับมาดูกันชัดๆสีจะมีความสีที่เป็น earth tone คือ drop ลงมานิดนึงสีจะไม่สดจะไม่ M100 Y100 C100 นะครับนั่นก็คือระบบ CMYK ไหมจะมีความลดโทนลงมาให้มันดูเลียนแบบการย้อมสีจริงๆเวลาเราย้อมผ้าเนี่ยเราใส่สีเหลืองก็จริงสีเหลืองสดก็จริงเวลาย้อมจริงๆเนี่ยสีเนี่ยมันจะถูกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อผ้าทำให้มัน drop สีมันจะ drop ลงอีกหนึ่งระดับนะครับนั่นเป็นเราต้องฝึกสังเกตถ้าจะเลียนแบบงานลักษณะนี้นะครับก็ต้องดูให้ดีนะครับงานคุณบีนะครับสวยงามแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับโอ้ผมชอบงานลักษณะนี้มากเลยนะครับทุกคนครับ โทนแบบม่วงอัญชันเหลืองขมิ้นนะครับแบบนี้คือเลียนแบบการย้อมผ้าจริงๆการย้อมครามแบบบ้านนอกบ้านเรานี่แหละครับยกตัวอย่างอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็สวยงามนะครับลักษณะเป็นเส้นๆขีดๆนะอยู่ในหมวด iCard นะครับผมสำหรับใครที่สนใจงานนะครับอยากลองฝึกดูเนี่ยยังไม่ต้องเรียนก็ได้เริ่มลองฝึกลองเรียนดูกับ channel ของผมที่เปิดที่สอนฟรีใน YouTube นะครับลองทำไปก่อนก็ได้ไม่เสียหายถ้าเรารู้สึกว่าเราทำแล้วสนุกเราได้ผลงานที่ดีเราอยากลองขายบ้างค่อยลงเรียนก็ได้เอาอย่างนี้ในกลุ่มเนี่ยแค่เข้าไปในกลุ่มแล้วก็เห็นผลงานเพื่อนๆของคนอื่นนะที่เขาได้ทำแล้วก็โพสต์ไว้ส่งการบ้านแค่นั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่าเราจะได้แรงบันดาลใจ ในการทำงานนี่เยอะมากเลยเพราะว่าเราเห็นว่าคนอื่นก็ทำได้นักเรียนท่านอื่นก็ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ถูกไหมครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตลาด niche market niche market ก็คือกลุ่มตลาดเฉพาะธุรกิจสิ่งทอเท่านั้นถึงจะมาซื้อนะครับหรือเฉพาะธุรกิจสิ่งพิมพ์เท่านั้นถึงจะมาซื้อนะครับข้อดีของธุรกิจ niche market นั่นก็คือว่ากลุ่มลูกค้ามีกำลังซื้อแล้วก็คู่แข่งน้อยนั่นเองครับคู่แข่งไม่เยอะเพราะว่าคู่แข่งส่วนใหญ่เขาก็จะไปลุยตลาดที่มันใหญ่กว่านี้กว้างกว่านี้คืออันดับแรกเนี่ยผมอยากจะแนะนำอย่างนี้สำหรับคนที่เริ่มนะครับ1เรายังไม่มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้แบบโดยตรง 100% เรายังไม่มีประสบการณ์การทำงานการขายออนไลน์แบบ 100% เพราะฉะนั้นค่อยๆเรียนรู้ไต่เต้าไปจาก keyword เล็กๆจริงๆก็ไม่เล็กนะนี่เกือบ 700,000 ภาพนะครับมีภาพอยู่ 700,000 ใบนะคุณคิดดูแต่ว่านักเรียนหลายท่านก็ยังขึ้นไปอยู่ในหน้า Popular อันดับหนึ่งหลายท่านมากๆเลยนะครับซึ่งมันพิสูจน์ว่านักเรียนทำได้จริงๆคือตัวผมเองอ่ะเคยทำได้มาก่อน แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นช่องทางของการสร้างรายได้นะมันสามารถทำเงินได้จริงๆจึงนำมาสอนนำมาบอกกล่าวให้กับทุกคนได้รับทราบนะครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่างที่บอกนะ inbox เข้าไปคุยกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งหมวดในงานลายผ้าที่น่าสนใจอยากจะแนะนำนะครับนั่นก็คือในหมวดของ embroidery นะครับ embroidery เนี่ยเป็นลักษณะของการเย็บผ้าเลียนแบบการเย็บผ้าแบบฝีเข็มแต่ได้เห็นภาพชัดๆเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆกับลักษณะเวลาเราเย็บผ้าแล้วมันจะมีเส้นด้ายนะครับหมวดนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในงานลายผ้านะครับเรามาดูการผลงานของคุณบีก็ยังมาติดหน้า Popular หน้าหนึ่งในหมวดนี้ด้วยนะครับผมมาดูจำนวนภาพกัน 566,629 ใบ นะครับจำนวนภาพก็ไม่น้อยเลยนะครับผม นะครับเลื่อนลงมานะครับงานของคุณบีอยู่ลำดับที่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับอยู่ที่ใบที่12นะครับขายดีลำดับที่12ในหมวด embroidery นะครับหรือการเย็บนั่นเองนะครับ ใบนี้นั่นเองครับเห็นไหมครับเห็นไหมว่างานลายผ้าเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในหมวด pattern มันไม่ได้อยู่แค่ในหมวด ethnic นะครับแต่มันยังมีคำศัพท์อื่นๆเยอะมากนะครับ30 20 30 คำนะครับเกี่ยวกับงานลายผ้าโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณแตกออกไปนะมันจะมีทั้งเป็นพวกแอฟริกันอเมริกันใช่ไหมครับหรือจะเป็นแอฟริกันอย่างเดียวมันจะมีลายผ้าอินเดียมันจะมีลายพรมตุรกีนะครับมันจะมีลายที่เป็นฝั่งโครเอเชียโมร็อกโกหรือบาหลีหรือผ้าไหมบ้านเราเยอะมากๆเลยเฉพาะงานลายผ้าอย่างเดียวนะครับอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงงานอย่างอื่นเลยยกตัวอย่างของคุณบีเห็นไหมครับ portfolio 1 port งานลายผ้า1ใบคุณสามารถติดหน้า Popular ได้หลายหมวดหมู่มากมันส่งผลดีให้ portfolio ของเราเนี่ยนะครับเกิดการมองเห็นนะครับเพิ่มยอดขายไม่ว่าจะเป็นหลากหลายคำศัพท์เวลาลูกค้า search คำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับธุรกิจนี้ก็จะเจองานเรา แล้วก็ส่งผลให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมยกตัวอย่างงานคุณบีนะชัดๆแบบนี้นะครับก็จะอยู่ในหลายหมวดเลยนะครับทั้ง pattern ทั้ง ethnic ทั้ง ikat นะครับหรือจะเป็นตัว embroidery นะครับ อีกหนึ่ง keyword นะครับที่ต่อยอดมาจากงานลายผ้านั่นก็คืองาน คอเสื้อนะครับงานคอเสื้อจะอยู่ใน keyword ไหนนะครับมาเป็นคำศัพท์ง่ายๆบ้านๆเลยนะครับก็คือ neck design นะครับพิมพ์เข้ามาแล้วเรียบร้อยงานในหมวดนี้มีภาพไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณ 239,592 ใบเท่านั้นเองนะครับนั่นหมายความว่ายังไงครับยิ่งคู่แข่งน้อยโอกาสในการเอาชนะก็สูงเราก็มีโอกาสที่จะติดหน้า Popular เราก็มีโอกาสที่จะขายดีนะครับถ้าคุณไปแข่งหมวดใหญ่ๆ3ล้าน4ล้านอย่างเงี้ยถามหน่อยว่าโอกาสเอาชนะ มันน้อยมากนะสำหรับมือใหม่ นะครับผมเพราะฉะนั้นคิดดูว่าเราจะเป็นหัว เราอาจจะเป็นหัวในหมวดเล็กๆเป็นเจ้าของภาพที่ขายดีในหมวดเล็กๆแล้วก็มียอดเรื่อยๆเรื่อยๆหรือจะไปเป็นหางในหมวดใหญ่ๆแล้วก็ยอดก็ไม่มีแล้วพอมันเป็นหมวดใหญ่ปุ๊บเนี่ยคนทำงานก็จะมืออาชีพมากๆ professional แบบมากๆซึ่งเรา ห่างไกลนะนึกออกไหมครับนักเรียนหลายท่านยังห่างไกลกับคำว่า professional เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำให้ลองตลาดที่มันยังคู่แข่งไม่เยอะนะครับแต่ก็ยังมีกำลังซื้ออย่างธุรกิจสิ่งทอนะครับแน่นอนมันเป็นหนึ่งในปัจจัย4อย่างที่บอกไปนะครับผมมาดูกันนะครับอย่าง Neck Design นะครับนี่เป็นหมวดของงานคอเสื้อนะครับผม ไล่มาเลยนะครับ1 2 3 4 5 ภาพลำดับที่5นี้เป็นภาพขายดีของผมเองนะครับผมตัวคอเสื้อตัวนี้นะทุกคน เห็นอย่างนี้นะครับขายได้มากกว่า 10,000 บาทนะครับ ขายได้มากกว่า300เหรียญนะทุกคนนะเห็นง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ คิดดูว่าในหมวดที่คู่แข่งไม่เยอะแต่ผมก็ยังสามารถที่จะขายได้ใบละหมื่นนะครับทุกคนคอเสื้อเนี่ย นี่เฉพาะรายได้จาก Shutterstock นะครับ300เหรียญ400เหรียญนะครับไม่ได้น้อยเลยนะครับทุกคน คือนี่คือพลังของหน้า Popular นะครับนี่คือพลังของการได้ไปติดหน้าป๊อปการได้ไปอยู่ในสินค้าขายดีนะครับทำให้เรามียอดขายเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมหลายๆภาพในหน้า Popular นะครับก็ยังเป็นผลงานนักเรียนนะครับที่มาเรียนด้วยกันนะครับเรียนออกแบบลายผ้าแล้วก็เรียนออกแบบคอเสื้อเช่นเดียวกันอ่ะอย่างภาพนี้ก็เป็นผลงานนักเรียนนะครับผมได้ขึ้นหน้า Popular ขายดีเช่นเดียวกันนะครับอย่างตัวนี้นะ ศิลปินนะครับ artist ก็คือคุณจินนะครับอันนี้ก็เป็น นักเรียนนะครับนักเรียนที่มาเรียนด้วยกันนะครับเคยเรียนกันด้วยกันหลายปีแล้วนะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับใครที่ถามว่า อาจารย์เรียนออกแบบคอเสื้อไปทำไม ขายให้ใครแล้วใครจะมาซื้อใช่ไหมครับก็เป็นธุรกิจสิ่งทอนี่แหละครับผมขายดีมากนะครับในแถบตะวันออกกลางนะครับเรามาดูอีกหนึ่ง keyword สำคัญนะครับในหมวดลายผ้านะครับแยกย่อยออกมาได้อีกนั่นก็คือคำว่า carpet นะครับนั่นก็คือลายพรมนั่นเองนะครับพรมจะเป็นพรมแบบพรมเปอร์เซียพรมฝั่งโมร็อกโกเม็กซิโกอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นงานพรมนะครับในนี้เนี่ยเรามาดูจำนวนภาพก่อนนะครับผมเลือกเป็นเวกเตอร์นะอันนี้เฉพาะเลือกมาเป็นให้เป็นเวกเตอร์แล้วนะครับยังมีอยู่ถึง 735,528 ใบนะครับจะเห็นได้ว่าพูดกันง่ายๆนะครับถ้าไม่มี demand น่ะมันไม่มี supply หรอกเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความต้องการการซื้องานจากลูกค้าเยอะผู้ผลิตก็คือ supply เนี่ยมันถึงเยอะตามถูกไหมครับพวกนี้เห็นไหมเป็นลายพรมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าได้ติดหน้า Popular นะทุกคนรวย เละแบบไม่รู้เรื่อง keyword สำคัญที่จะทำให้ขายดีนะครับนั่นก็คือการสม่ำเสมอในการส่งภาพนักเรียนหลายท่านเนี่ยขายดีมากนักเรียนแต่ในขณะเดียวกันเราต้องพูดความจริง ก็ยังมีนักเรียนหลายท่านที่ขายได้แต่ก็ยังขายไม่ดีในฐานะผู้สอนเนี่ยวันนี้พอได้มาเป็นครูผู้สอนเนี่ยนะครับถึงเข้าใจว่าทำไมนักเรียนเวลาเรียนในห้องไม่ได้พูดถึงงานเรียนออกแบบลายผ้านะครับเรียนปกติเนี่ยสมัยประถมมัธยมหรือมหาลัยเนี่ยเรียนจากอาจารย์คนเดียวกันแต่ก็มีคนที่เรียนเข้าใจแล้วก็ทำผลงานได้ดีทำคะแนนได้ดีแล้วก็จะมีนักเรียนที่พอเข้าใจแล้วก็ทำคะแนนได้กลางๆทั้งที่เราเรียนจาก อาจารย์คนเดียวกันนะครับในคอร์สเรียนของผมก็เช่นเดียวกันก็จะมีนักเรียนหลายระดับมันมีตัวแปรมันมีปัจจัยที่เราต้องมาดูว่าโอเค 1ถ้าเราเรียนจากคลาสเรียนเดียวกันเนี่ยลายเดียวกันสอนโดยผมอาจารย์ผู้สอนก็ผู้เดียวกันใช่ไหมคนเดียวกันใช่ไหมครับเราต้องมาดูว่าคุณภาพเราต่างกันหรือเปล่าวะ หรือว่า งานเรายังสวยไม่สู้เพื่อน หรือว่าวิธีการเขียน description เรายังเขียนไม่ถูกต้องเราต้องใส่ใจในทุกกระบวนการขายเราต้องเข้าใจกลุ่มลูกค้าต้องรู้จักกลุ่มลูกค้าตัวเองก่อนว่ากลุ่มลูกค้าเราอยู่โซนไหนของโลกใบนี้กลุ่มลูกค้าเราเป็น อเมริกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นแอฟริกัน หรือว่าเป็นฝั่งเอเชียเราต้องเข้าใจความต้องการของลูกค้านะครับแล้วเราค่อยผลิตงานให้มันตรงกับความต้องการของเขาถ้าเป็นฝั่งแอฟริกันอเมริกันนี่ลายผ้าเขาต้องการแบบไหนต้องไปดูนะสีจะต้องสด ลายอาจจะไม่ได้เป็น geometric เขาจะค่อนข้างมีความธรรมชาตินะครับลายต้นไม้ลายรากไม้หรือลายแบบเขียนลายถ้ำเข้ามาเกี่ยวคือจะมีความเป็นธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องสูงแต่ถ้าเป็นฝั่งอเมริกันนะครับหรือฝั่งพวกชนเผ่าออบอริจินอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูต้องไปศึกษาอีกว่าลักษณะงานเขาเป็นแบบไหนหรือแม้แต่ฝั่งเอเชียหรือแม้แต่ฝั่งอินเดียฝั่งอินเดียจะค่อนข้างวิจิตรมากๆคล้ายๆกันกับฝั่งไทยเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญนะครับ1เราต้องดูสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการแล้วก็ผลิตงาน ให้ตรงกับความต้องการของเขานะครับผลิตงานให้ตรงกับความต้องการของตลาดนะครับมันถึงจะเพิ่มยอดให้กับเราก็ต้องทำงานอย่างสม่ำเสมอนะครับลูกค้าจะเห็นงานเราบ่อยขึ้นก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจซื้องานเราบ่อยขึ้นเช่นเดียวกันอย่างที่ผมบอกสมัยก่อนเนี่ยผมตั้งเป้าส่งงานทุกวันลูกค้าไม่มีวันไหนไม่เห็นงานผมจะเห็นงานผมทุกวันนะครับซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องนึงคือเห็นก่อนประทับใจก่อนใช่ไหม first impression สำหรับใครที่ inbox เข้ามาถามนะครับอาจารย์เมื่อไหร่จะมีโปรโมชั่นวันนี้จัดให้เต็มแน่นอนนะครับผมสำหรับคอร์สเรียนนะครับใครที่สนใจขอแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับทำงานในคอมกับทำงานใน iPad ก็แล้วกันนะครับผมโปรโมชั่นตัวที่1นะครับเรามาคุยกันก่อนสำหรับคนที่ทำงานในคอมใช้ตัว Illustrator ใครที่สนใจนะครับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะครับลงเรียน1คอร์สเรียนนะแต่ละคอร์สเนี่ยจะราคา 1,990 บาท วันนี้เนี่ยสมัครเรียนนะครับ1คอร์สเรียนจะแถมให้อีก1คอร์สเรียนฟรีทันที นั่นก็คือสมัครคอร์สเรียนออกแบบลายผ้าด้วย Illustrator แถมฟรีทันทีครับคอร์สเรียนออกแบบคอเสื้อด้วย Illustrator เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังแถมให้อีก1คอร์สเรียนนั่นก็คือคอร์สวิธีสมัครและการส่งภาพขายนะครับเพราะฉะนั้นสมัคร1คอร์สเรียนนะครับออกแบบลายผ้าด้วย Illust ได้แถมฟรีครับออกแบบคอเสื้อด้วย Illust ได้แถมฟรีครับกลุ่มวิธีสมัครและการส่งภาพขายยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนื่องจากเป็นช่วงสิ้นปีผมให้อีก1คอร์สเรียนแถมไปให้เลยนะครับเป็น4คอร์สเรียนนะครับในราคา 1,990 บาทนั่นก็คืองาน Paper Art นะครับคอร์สเรียน Paper Art เข้าไปได้เลยนะครับผมให้เป็นของขวัญพิเศษสุดๆสิ้นปีสำหรับทุกคนจริงๆนะครับมาทวนกันอีกรอบมีอะไรบ้างนะครับสมัคร1คอร์สเรียนนะครับออกแบบลายผ้าด้วย Illust นะครับแถมฟรีคอร์สเรียนออกแบบคอเสื้อด้วย Illust แถมฟรีนะครับวิธีสมัครและการส่งภาพขายแถมให้ฟรีอีก1คอร์สเรียนนั่นก็คืองาน Paper Art สรุปได้4คอร์สเรียนนะครับจ่ายเพียงแค่ราคาคอร์สเรียนเดียวนะคือ 1,990 บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้านะครับถามกันมาเยอะเมื่อไหร่จะมีโปรโมชั่นให้สักทีวันนี้จัดให้แล้วจัดเต็มจริงๆนะครับสมัครได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนะครับโปรโมชั่นจะหมดสิ้นปีนะเพราะฉะนั้นอย่าคิดนานนะครับหมดโปรแล้วก็คือหมดนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่ทำงานใน iPad สมัครเรียนออกแบบลายผ้าด้วย Procreate แถมให้ฟรีอีกหนึ่งคอร์สเรียนนั่นก็คือออกแบบลายผ้าด้วย Affinity นะครับจ่ายแค่ราคาเดียวนั่นก็คือ 1,990 บาทได้เข้าไปเรียนนะครับ2คอร์สเรียนเลยนั่นก็คือทั้ง Procreate แล้วก็ Affinity เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังได้เข้ากลุ่มวิธีสมัครและการส่งภาพอีกด้วยนะครับไม่ได้สอนแค่งานออกแบบนะ สอนวิธีการสมัครขายสอนวิธีการส่งให้ด้วยนะครับรวมถึงเทคนิคต่างๆเยอะแยะมากมายในกลุ่มนะครับเข้าไปดูกันได้ที่สำคัญนะครับแถมให้อีกหนึ่งอย่างนะครับเป็น4อย่างนั่นก็คือ brush วรา fabric ครับผม brush ลายผ้าที่ผมออกแบบนะครับเอาไปใช้งานกันได้ฟรีๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น4อย่างนะครับ3กลุ่มบวก1 brush นะครับผมในราคาแค่ 1,990 บาทนะครับเพราะฉะนั้นจัดเต็มให้เต็มจริงๆนะครับสำหรับทุกคนที่สนใจแล้วก็อยากลองมาเริ่มอยากลองมาเรียนมาศึกษาดูแน่นอนว่าโปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับวันที่คุณเห็นคลิปนี่แหละยาวไปจนถึงสิ้นปีนะครับหมดแล้วหมดเลยนะ หลายคน inbox เข้ามาถามกันเยอะเหลือเกินวันนี้จัดให้แบบเต็มๆเพราะฉะนั้นนะครับเปิดโอกาสให้ตัวเองครับให้โอกาสกับตัวเองได้มาศึกษาสิ่งใหม่ๆดึงความสามารถของตัวเองออกมาคนอื่นทำได้นะครับนักเรียนตั้งหลายร้อยคนยังทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นักเรียนในคลาสเนี่ยมีตั้งแต่อายุ16ปี ไล่ไปจนถึงวัยเกษียณหลายท่านก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นหลายหลายคนจะมีความรู้สึกเป็นกังวลว่าไม่เคยจับมาก่อน ไม่เคยทำมาก่อนจะทำได้หรือเปล่านะครับผมพูดได้เต็มปากตรงนี้เลยว่าทำได้ แล้วก็นักเรียนทุกคนที่ทำลายผ้าส่งขาย แทบทุกคนพูดคำนี้ได้เลยการันตีได้เลยว่ามียอดโหลดมีคนซื้อขายได้หมด แต่จะขายได้มาก ขายได้น้อยนะครับมียอดโหลดอย่างสม่ำเสมอไม่สม่ำเสมอ อันนั้นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่จะจัดสรรที่จะขยันนะครับขยันส่งขยันผลิต คุณภาพดีไม่ดีอันนั้นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลละ แต่ส่วนใหญ่ขายได้ทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เอาโปรโมชั่นดีๆมาให้ทุกคนนะครับผมสนใจก็ inbox เข้าไปได้เลยนะครับที่เพจรวยด้วยภาพนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ